สวัสดีครับท่านผู้ชมกำลังชมลุงจิตรบาร์เบอร์นะครับ คลิปที่แล้วมีปัญหานะครับ มีแต่เสียงไม่มีภาพนะครับ วันนี้แก้ตัวได้รองทรงกลางไว้ขอบนะครับ มาฝากท่านที่กำลังเรียนตัดผมนะครับ วันนี้ไม่รู้จะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ แต่ว่าตั้งใจเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังรออยู่นะครับ วันนี้ก็ได้รองทรงกลางไว้ขอบ เอาวิธีสร้างกรอบทรงนะครับ สร้างขอบง่ายๆมาฝากกันนำมาทำงานกันเลยครับ ให้เรานอนหวี เก้าสิบ องศานะครับ ไปให้รอบเลยนะครับ แต่ว่าบางครั้งผมก็จะไม่ได้นอนหวีเพราะว่า กลัวเพื่อนๆนะครับกลัวท่านผู้ชมที่กำลังเรียนตัดผมไม่เห็นนะครับ บางครั้งก็ตั้งหวีบ้างนะครับ แต่ถ้าท่านจะทำให้เป็นขอบนะครับ ให้เรานอนหวี เก้าสิบ องศาเดินไปรอบเลยนะครับ ความสูงก็ รองทรงกลางเรานี่แหละครับ ก็คือเอามุมผมนะครับท้ายทอยก็เอากลางใบหูนะครับ ให้เราทำเป็นขอบก่อนนะครับ ไปให้รอบเลย เปลี่ยนมุมกล้องนะครับ หาความชัดเจนมาฝากท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่เราสร้างกรอบแล้วนะครับ สร้างขอบทรงแล้วก็จะมาตีเส้นนะครับ ตีเส้นไปให้รอบเลย ใช้ปัตเตอร์เลียนเก็บเฉพาะตีนผมเท่านั้นนะครับ แตะเฉพาะตีนผมนะครับ จากนั้นนะครับให้เราใช้ฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับไถแนบขึ้นไป จนใกล้ถึงขอบทรงนะครับ ให้เรายกฟันขึ้นไปชนขอบ นี้เป็นวิธี ตัดรองทรงกลางไว้ขอบนะครับ คือถ้าเราจะไว้ขอบ ให้เรานอนหวี เก้าสิบ องศาไปให้รอบเลยนะครับ กรอบทรงความสูงก็ระดับ เอามุมผมแล้วก็กลางใบหูนะครับ ด้านท้ายทอยกลางใบหูด้านหน้าของใบหูนะครับ ส่วนหน้าของใบหูเราก็เอา มุมผมเป็นเจนนะครับ จากนั้นก็ใช้ปัตเตอร์เลียนฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับไถแนบตึงผมขึ้นไปชนขอบเลยเห็นไหมครับทำช้าๆให้ดูเลย ทำช้าๆทำนานๆให้ดูเลยนะครับ แต่ว่าภาพไม่รู้จะมีหรือเปล่าวันนี้นะครับ คลิปที่แล้วไม่มีเลยนะครับ มานิดเดียวนะครับ มีแต่เสียงวันนี้แก้ตัวด้วยรองทรงกลางไว้ขอบเอาวิธีทำขอบง่ายๆนะครับ มาฝากกัน เห็นไหมครับ เราแตะ แล้วก็สะบัดขึ้นไปชนขอบ ทำช้าๆทำนานๆให้ดูเลยนะครับ ตัดออกน้อยมากนะครับ เอาเกือบเต็มเลยนะครับ ตัดเกือบเต็มเลย จะตัดออกเฉพาะตรงไหนที่ช่างบังนะครับ มองไม่เห็น ก็จะตัดทิ้งไปเลยนะครับ วิธีทำขอบนะครับ ช่างแต่ละท่านมีวิธีทำไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจที่จะเป็นช่างแต่ผมก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำลองดูนะครับ หรือว่าท่านที่กำลังเรียนอยู่นะครับ ลองดูหลายๆวิธีเลยนะครับ ดูคนโน้นบ้างคนนี้บ้าง อันไหนที่มันใช่สำหรับตัวเราก็เอาเลย อันนี้ก็จะสะบัด ไถแนบตีนผมขึ้นไปชนขอบ ไปจนรอบนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ไถเฉียงๆขึ้นไปชนขอบเลย ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามมาตลอดนะครับ ขนาดไม่มีภาพนะครับ ก็ยังมี น้ำใจนะครับ มาทักทายพูดคุยกันอยู่นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ สำหรับตัดผมก็ไม่มีอะไรครับ เราสร้างกรอบทรงแล้วก็ไถจากตีนผมขึ้นไปชนขอบเท่านั้น ทำไปให้รอบเลยนะครับ ความสูงก็อย่างที่ผมว่ามุมผมเลยนะครับ ความสูงก็เอามุมผม เป็นเกณฑ์เลยนะครับ แล้วค่อยมาตีเส้น จากนั้นใช่ไหมครับ ก็จะมาเก็บรายละเอียดขอบด้านบน เห็นไหมครับ นอนหวีเก้าสิบองศาแล้วก็บิด ตัดปลายผมบอก ตัดให้เสมอกันที่สุดนะครับ ขอบจะได้สวยๆให้เราทำช้าๆก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบร้อน เพราะว่าเรายังไม่ชำนาญงานนะครับ ทำช้าๆ ใช้มุมปัตเตอร์เลียนกับปลายหวี บีสอดเข้าไปบีดออกมาแล้วก็ตัดปลายออก เอาให้ได้เส้นระดับเดียวกันนะครับ ท่านผู้ชมก็ดูไปด้วย เห็นไหมครับ บิดออกมา ถ้าเรานอนหวีเก้าสิบองศามันจะไม่กลืนนะครับ มันจะเป็นขอบ แต่ถ้าเราไม่ต้องการเป็นขอบตั้งหวีสี่สิบห้าองศานะครับ มันก็จะกลืนกันขึ้นไปเลย นอนหวีมาแล้วก็บิด เชื่อมเส้นให้เท่ากันที่สุดนะครับ มันจะได้สวยๆ ทำไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เชื่อมเส้นให้ตรงกันเลย ส่วนเส้นผมที่งอๆเลยขอบทรงที่เรา ตัดมาแล้วใช่ไหมครับ มันจะเป็นกองอยู่ มันจะเป็นกระจุกอยู่ก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ เราทำเส้นให้ตรงกัน คือเชื่อมเส้นไปให้รอบเลย ทำให้เส้นตรงกันที่สุดนะครับ แล้วค่อยมาจัดการส่วนที่หนาๆส่วนที่ไม่กลืนนะครับ อันนี้เราเน้นที่ขอบ ให้สวยๆก่อน ก็นอนหวีเก็บ ขอบไปให้รอบตามรอยที่เราใช้ฟันรองเบอร์หนึ่งเก็บมาใช่ไหมครับ จากนั้นก็จะเก็บรายละเอียดขอบ จากซ้ายกลับมาขวาเหมือนเดิมนะครับ ตรงไหนช่างบางก็จะตัดออกไปเลยนะครับ ใช้วิธีบิดออกมาตัดใช้มุมปัตเตอร์เลียนนะครับ ให้เราใช้มุมปัตเตอร์เลียน ไต่ปลายหวี จากนั้นให้เราใช้หวีนะครับ สอดเข้าไปยกขึ้นซอยเฉพาะตรงขอบเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับซอยเฉพาะตรงขอบเท่านั้น ซอยเพื่อว่าผมจะได้ไม่บานแต่ว่ายังคงเป็นขอบเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำแค่นี้นะครับเป็นวิธี ตัดรองทรงกลางไว้ขอบเอาวิธีทำขอบง่ายๆมาฝากกันนะครับอีกแนวทางหนึ่งนะครับมาฝากกัน ท่านผู้ชมชอบสไตล์การทำงานแบบนี้ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ชอบวิธีการทำงานแบบนี้ก็ลองเอาไปทำลองดูนะครับทำแล้วทำง่ายทำเลยทำแล้วทำยากเปลี่ยนทันทีนะครับเปลี่ยนไปหาวิธีทำที่มันง่าย วิธีทำที่มันเหมาะสำหรับตัวเรานะครับ ถ้ายังดูไม่ได้อีกนะครับก็แสดงว่ามันมีปัญหาอันใดอันหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับที่ทักทายพูดคุยกันมานะครับ หมุนให้ดูรอบๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ